สวัสดีครับ ในการทำแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าทำเกม หรือว่าทำสื่อ CAI ก็ตามนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้เสียงนะครับ ถ้าเราต้องการให้มีเสียงอ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านคำศัพท์นะครับ หรือว่าการอ่านตัวอักษร หรือว่าการอ่านเสียงบรรยายนะครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ที่เราจะได้เสียงมาโดยที่เราไม่ต้องอัดเสียงเองนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมานำเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้น Search Google แปลภาษานะครับ หรือเข้ามาที่แอปตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือก Google แปลภาษาหรือ Translate นะครับ เมื่อเปิดหน้าต่างแปลภาษาขึ้นมานะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างอยู่สองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ฝั่งซ้ายก็คือให้เราพิมพ์ภาษาอังกฤษลงไป ฝั่งขวาก็คือการแปลว่าเราจะให้แปลเป็นภาษาอะไรนะครับ สมมุติว่านะครับ เราต้องการนะครับเสียงอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า dog อย่างนี้นะครับ เราก็พิมพ์ D O G ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับจะสังเกตเห็นรูปลำโพงนะครับ ด้านล่างนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายขวาด้วยนะครับ ถ้าเราคลิกที่ตรงนี้จะเป็นการฟังคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ว่าออกเสียงว่าอย่างไร ส่วนฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นการออกเสียงภาษาไทยนะครับ ว่าออกเสียงว่าอย่างไรนะครับ ทีนี้เราต้องการที่อยากได้ไฟล์เสียงนะครับ เสียงอ่านตัวเนี้ยเราทำยังไงนะครับ ให้มาที่เมนูด้านบนของ Google Chrome นะครับ คลิกเข้าไปที่ สาม จุดนะครับ จากนั้นมาที่เครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาที่ล่างสุดเลยนะครับ เครื่องมือสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ Control Shift I คลิกหนึ่งครั้งที่เมนูนี้เลยนะครับ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างเล็กๆ ขวามือนะครับ ซ้อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่เมนูด้านบนนะครับ จะมีเมนูที่ชื่อว่า Network นะครับ คลิกไปที่ Network จากนั้นในเมนูด้านล่างนะครับ ให้คลิกไปที่เมนูชื่อว่า Media นะครับ คลิกลงไปเลย ตอนแรกนี้จะยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ ในเมนู Media ตรงนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เราคลิกฟังตรงนี้นะครับ อ่า คลิกเลยนะครับ
Dog.
เมื่อคลิกฟังเราจะได้เสียงอ่านว่า dog นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะบันทึกเสียงยังไงนะครับ ให้คลิกขวานะครับ แล้วไปที่นะครับ ให้คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ขึ้น ไปที่ Open in New Tab นะครับ ให้ขึ้นคำสั่งนี้ก่อนนะครับ จากนั้นคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ
Dog.
พร้อมกับมีเสียงอ่าน หรือว่าตัวอย่างเสียงตรงนี้นะครับ
Dog.
อ่า ถ้าเราคลิกฟังก็จะมีเสียงอ่านเหมือนเดิม จากนั้นให้บันทึกไฟล์โดยการคลิกไปที่ สาม จุดแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ download ครับ แล้วเราก็มาตั้งชื่อไฟล์เองนะครับในที่นี้จะตั้งชื่อไฟล์ว่า dog นะครับ และนามสกุลไฟล์ที่ได้นะครับจาก Google Translate นั้นจะเป็นไฟล์ชนิด mp3 นะครับ กดปุ่ม Save ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ปิดแท็บนะครับ เพราะว่าเราบันทึกไว้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการเสียงบรรยายเสียงอ่าน CAI เป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงนะครับ เราก็ พิมพ์ภาษาไทยฝั่งซ้ายมือได้เลยนะครับอ่าอย่างเช่นพิมพ์คำว่า สวัสดีค่ะนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะบันทึกเสียงนะครับ ให้มากดรูปลำโพงนะครับ ฝั่งภาษาไทยนะครับ อย่ามากดตรงนี้ เพราะตรงนี้มันจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถึงจะพิมพ์ภาษาไทยก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้อ่านใกล้เคียงภาษาไทยที่สุดให้มาคลิกฝั่งนี้นะครับ พอเราคลิกที่ฝั่งนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพอคลิกปั๊บก็จะมีไฟล์นะครับเสียงนะครับ ปรากฏอยู่เป็นไฟล์ที่สองต่อจากไฟล์แรกแล้วนะครับ เราก็คลิกขวาเหมือนเดิมครับ คลิกขวาแล้วก็ Open in New Tab นะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพอมาสวัสดีค่ะเสร็จเราก็บันทึกได้เลยนะครับ คลิกแล้วก็ download ไฟล์นะครับ ทีนี้นะครับในโปรแกรม Construct ทู นะครับ ถ้าใครนำเสียงเพื่อจะเข้ามาใช้ในโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมนี้ไม่ support ไฟล์นามสกุล mp3 นะครับ มันจะ support ไฟล์ที่เป็น WAV หรือว่า OGG เอ็ม สี่ เอ พวกนี้นะครับ ทีนี้ทำยังไงนะครับ เพราะว่าเรา download มาแล้วเนี่ย มันได้ไฟล์ mp3 นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ อ่ะ เราก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้คลิก Search นะครับ แปลงนะครับ อ่า mp3 นะครับ เป็น อ่า WAV นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า WAV ลงไปแบบนี้นะครับ แปลง mp3 เป็น WAV นะครับอ่า แล้วก็ search ค้นหานะครับ ก็จะมี การแปลงแบบออนไลน์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นเลยก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับจะลองเข้ามาสักหนึ่ง หนึ่งเว็บไซต์นะครับ ที่แปลงแล้วก็คลิกตรงนี้เข้ามาเลยนะครับ อ่าเมื่อเข้าสู่หน้าเว็บนี้นะครับ เราจะแปลงยังไงนะครับหนึ่ง สอง สามเขาจะมีขั้นตอนให้นะครับหนึ่งเปิดไฟล์นะครับ เราก็คลิกเปิดไฟล์ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกไฟล์นะครับ เมื่อกี้นะครับ เราเลือกไฟล์ที่อ่านเสียงว่า doc ใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกคำว่า doc นะครับ กด Open นะครับอ่าเป็นการเปิดไฟล์ mp3 ขึ้นมานะครับ ขั้นที่สองนะครับ เราก็เลือกว่าเราจะแปลงเป็นอะไรนะครับ ในที่นี้เราจะแปลงเป็น WAV นะครับ แล้วก็คลิกมาที่ WAV นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นที่สามก็คลิกที่แปลงได้เลยนะครับ อ่าแล้วรอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ให้เรา download นะครับ แล้วก็คลิก download ได้เลยนะครับ อ่าก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับอ่าสมมติว่าผมจะตั้งชื่อตรงนี้นะครับว่า doc หนึ่งก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กด save ครับ อ่าก็จะได้เป็นไฟล์นามสกุล .wave ขึ้นมานะครับ ทีนี้พอเราจะนำเข้า Construct ทู นะครับ ก็คลิกขวาที่โฟลเดอร์ Sound Import Sound อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกไฟล์ doc หนึ่งนะครับ กด Open อ่ามันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Import นะครับ อ่า Import เสร็จก็จะแจ้งเราว่าทำการแปลงไฟล์ Wave นะครับ ให้เป็น โอ จี จี และ เอ เอ ซี เรียบร้อยแล้ว เราก็กดโอเคนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ doc นะครับอ่าทั้ง สอง ไฟล์นี้นะครับ ซึ่ง support Android แล้วก็ iOS นะครับอ่าเราก็สามารถใช้งานใน Construct ทู ได้แล้วนั่นเองนะครับ นี่คือขั้นตอนหรือว่าวิธีการง่ายๆนะครับ ในการใช้ประโยชน์จาก Google Translate หรือว่า Google แปลภาษานะครับ ในการบันทึกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยให้เรานะครับ จากนั้นก็นำไปสู่การแปลงนะครับ เพื่อใช้งานกับ Construct ทู นั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ